สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทานของหวานค่ะ อืม ของหวานนะคะ มีถั่วแปบค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ถั่วแปบนะ แล้วก็ อ่านี่ถั่วแปบค่ะ แล้วก็อันนี้ เอ่อ ขนมถ้วยค่ะ ขนมขนมตาลเนาะ แล้วก็อันนี้คือ อืม นี่เลยค่ะทุกคน ขนมชั้นค่ะ เป็นลายดอกไม้นะคะ ลายแบบเนี้ยค่ะทุกคน แบบนี้เลย สีน่ากินค่ะ เออ เดี๋ยวมาลองกินกันดูนะคะทุกคน แบบนี้เลยค่ะ อืม อร่อยมาก เดี๋ยวขอลองที่ถั่วแปบก่อนนะคะ ถั่วแปบ ถั่วแปบเนี่ยต้องใส่งาค่ะ อันนี้ก็จะมีงาอย่างนี้อยู่นะ เออ ก็จะมีงาแล้วก็นี่เลยค่ะ คลุกงาเลยค่ะทุกคนนะคะ วันก็ชอบกินแบบคลุกงานะ อ่า เรามากิน มาค่ะ นะคะทุกคน อืม อืม <laughs> อร่อยค่ะ หวานมาก หวานมาก อืม อะไรติดปากหรือเปล่า <laughs> อืม สดชื่นมากเลยค่ะทุกคน คือถั่วแบบเนี่ย ต้องใส่คลุกกับงาแล้วก็น้ำตาล งาดำงาขาวเนี่ยนะคะ ทุกคน งาดำงาขาว อะไรก็คลุกไปเลยค่ะ แล้วก็ข้างในก็ก็เขามีถั่วอยู่แล้วเนาะ อืมมีถั่วอยู่แล้วนะคะ มาจ้าอีกหนึ่งคำ อืม อืม อร่อยค่ะ หวานสดชื่นนะทุกคน อืม ของหวานนะคะ กินหมดหรือเปล่า <laughs> ค่อยๆทยอยกินค่ะ เรากินไม่หมดเราก็แบ่ง แบ่งใส่ตู้เย็นไว้ได้ ไม่เป็นไร แล้วก็มากิน อืม นะคะ แบบนี้เลยตัวแบบ แล้วก็ขนมตาลค่ะทุกคน อืม สีเหลืองแบบนี้นะ ขนมตาลนะ อืม แบบนี้เลย อืม ต้องคลุกกับมะพร้าวที่มันเค็มๆนะคะทุกคน มะพร้าวเนาะ อืม มะพร้าวนี่ก็จะใส่เกลือ ใส่เกลือไปด้วยนะคะ แบบตัดแก้เลี่ยนน่ะ ตัดหวานน่ะ อืม นะคะ มาค่ะ อืม อร่อย แต่วันชอบกินแบบนี้ เอามะพร้าวกินก่อน เนี่ยมะพร้าวแบบนี้ค่ะทุกคน มันก็จะเป็นเค็มๆเนาะ นิดนึง เนี่ย ก็กินไปก่อนเลย อืม <laughs> เสร็จแล้วก็ขนมตาล อืม ขนมตาลแบบนี้ <laughs> อืมอืม หวานสดชื่นมากทุกคน อืม นะคะ อร่อย ขนมแบบนี้หาไม่ยากค่ะทุกคน หาไม่ยาก ขายทั่วไปค่ะ ในตลาด ถนนคนเดินในตลาด หรือว่าเป็นร้านที่เขาขายของหวานอ่ะ ขายส่งอะไรแบบเนี้ย หรือว่าตามตลาดเนี้ยเขาขายเยอะแยะค่ะ อืม คำหนึ่งจ้า อืม หวานหวานแล้วก็ออกเค็มนิดนึงกับอ่า มะพร้าวเนาะมะพร้าวเค็มๆมันเป็นมะพร้าวไม่ใช่มะพร้าวแก่นะทุกคนมะพร้าวมะพร้าวห้าวอ่ะ อืมนั่นแหละ <laughs> ไม่เอาร้องนะทุกคน แม่จะกินแล้วเดี๋ยวก่อนนะมาม่ากินก่อนนะ <laughs> มาม่ากินก่อนตะ เดี๋ยวมาม่าเอาให้นะ แม่ก็จะกินข้าวทุกคน เวลาเขาเห็นเรากินอะไรก็จะกินด้วย แต่ของหวานแมวกินไม่ได้ <laughs> แล้วก็ขนมชั้นค่ะทุกคน อืม อืมอืม เดี๋ยวขออนุญาตวางนี้ก่อนนะอืมขนมชั้นนี่มันต้องแกะ ใช้สองมือแกะแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็ห่อด้วยใบเตยนะเห็นไหม ใบเตยแบบเนี้ย อืมแบบนี้เลย นี่ <laughs> ค่ะเดี๋ยวเรามาแกะนะทุกคน แกะไปเลยค่ะ ใบเตยนะคะ ขนมชั้นน่ารักค่ะ แกะออกมาแล้วหอมค่ะใบเตยจะหอมมาก อืมใช้ทำอะไรก็หอมอ่ะใบเตยอ่ะใช่ไหมทุกคน อืม โอเคมันขนมชั้นค่ะทุกคน หวานหวาน ยำ <laughs> กินยั่วค่ะกินยั่วค่ะ <laughs> กินยั่วนะคะ อืม หวานหวานค่ะอร่อย <laughs> แมวจะกินด้วย โอเคค่ะทุกคนคำสุดท้ายแล้ว อืมอืม <laughs> แมวร้องนะคะทุกคนเดี๋ยวต้องเอาไปเอาอาหารให้แมว อืม อืม อร่อยค่ะทุกคนอร่อยมาก อืม หวานอร่อยค่ะ หวานอร่อย ชื่นใจมากเลยค่ะทุกคนนะคะ วันนี้วันก็ เอาของหวานมาฝากเพื่อนๆนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย